ไทยรัฐนะครับท่านต่อไปนะครับ ครับเดี๋ยวน้องๆดาราที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็จะร่วมกับ จะร่วมกับ นักเรียนแพทย์นักเรียนพยาบาลนะครับออกรับบริจาคจากท่าน ผู้ป่วยและญาติที่มาในวันนี้นะครับเราได้ช่วยเหลือผู้ป่วยในยามวิกฤตและฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ดูรู้ดีว่าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับและโรงพยาบาลทั้งหมดในกองทัพบกนะครับยินดีช่วยเหลือประชาชนทุกคนนะครับไม่ยามวิกฤตนะครับไม่ว่าจะวิกฤตอะไรก็ตามนะครับ
เหมือนตลอดเลยอะ มือไม่เที่ยง โอ้พี่เอ็มผมมือไม่เที่ยง
ครับ ครับ ต่อไปนะครับขอขอขอกราบพระคุณท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกและท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับต่อไปจะเป็นทีมดารานะครับขอถ่ายรูปร่วมกับทีมรับบริจาคของเรานะครับ